ข้าวเย็นเหลือพี่น้องก็อย่าทิ้งเด้อ วันนี้ป้า kwang จิได้เมนูทำกับข้าวให้ลุงทอมมี่แล้วค่ะ อาหารไทยแบบง่ายๆ ที่ไม่เผ็ดก็มีข้าวผัดนี่แหละแกเอ้ย ลุงทอมมี่ก็ชอบหลายๆ หั่นผักชีหั่นหอมเลยแกเอ้ย เตรียมไว้ใส่หอมๆ ตั้งน้ำร้อนเดือดๆ ค่ะ ลวกกุ้งแล้วก็ลวกปลาหมึก วันนี้ป้า kwang จะผัดข้าวใส่ปลาหมึกใส่กุ้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยมาตั้งกระทะกันเลย ใส่น้ำมันนิดหน่อยเด้อจ้าเด้อ ตอกไข่ลงไป ใส่ไข่กี่ฟองก็ได้ ป้า kwang ใช้สองฟองนะคะ กระทะพอร้อนๆ นี่ก็เขี่ยไข่ให้เขากระจายกันแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ จะประมาณนี้เนาะ จะไม่แห้งมากนะคะ ไข่จะเป็นก้อนคอรอแคแลอยู่เด้อจ้ะ เอาข้าวผสมลงไปเลยค่ะ ข้าวเย็นนี่เป็นข้าวเย็นที่เรียงเม็ดเนาะ ผัดข้าวอร่อยจ้ะ เม็ดใครเม็ดมัน ผสมผสานให้เขาเข้ากันแบบนี้ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ผงชูรสจักนิดหนึ่ง ผงคนอร์ พริกไทยดำ ใส่หลายๆ จักหน่อย ลุงทอมมี่ชอบกินพริกไทยดำค่ะ ผัดๆ ให้เขาเข้ากันแบบนี้ ไฟค่อนข้างที่จะค่อนไปทางกลางเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เริ่มเร่งให้เขาแรงขึ้นค่ะ เม็ดข้าวเขาจะได้สะดุ้งไฟเนาะค่ะเนาะ แตกแปะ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  ใส่เกลือลงไปแทนน้ำปลาค่ะ น้ำปลามันจะมีกลิ่นของน้ำปลา มันกลิ่นแรงค่ะ ใช้เกลือแทน ทำให้ฝรั่งป้า kwang ใช้เกลือนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกลงไป กุ้งปลาหมึกนี่เราลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีปัญหา คลุกไปให้เขาเข้ากันแบบนี้เลย กลิ่นนี่หอมหอมเตะจมูก พอได้รสชาติตามต้องการแล้ว เราก็ใส่ผักโรยลงไปค่ะ เป็นหอมสดแล้วก็ผักชีสดที่ป้า kwang หั่นเอาไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ารับประทานแท้เนาะแกเนาะ ฝรั่งชอบแท้ๆ จ้ะเมนูนี้